สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินขนมกันเลยนะคะนี่ ก็มีสามรสเลยนะคะ มีทั้งรสอะไรเนี่ย พีชนะคะอ๋อลืมรีวิวนี่ เป็น Striking Popping Candy เนาะอ่ะ มีสามอันเลย อ่ะ รสแรกก็จะเป็น พีช นะคะ รสที่สองเป็นอะไรอ่ะ สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่นั่นแหละ อ่ะ ต่อไปแตงโม watermelon อ่า กินรสไหนก่อนดี เอา watermelon ก่อนดีกว่า หยิบมาแล้ว อ่ะ นะคะ แบบที่ซื้อมากินก็เพราะว่าแบบ เห็นแล้วแบบวันนั้นไปที่ห้างมาแล้วแบบไปช้อปปิ้งมานะคะ อาศัยช้อปปิ้ง ฮาๆกันไปนะคะ แล้วเห็นอันเนี้ยมันน่ากินมาก อ๋อ ก็เลยซื้อมานะคะ เนี่ยซองแปลกมาก อ่ะ เราเลยก็ซื้อมานะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยวู้ฮู้ ปอแปะแน่ๆ อ้าว นะ ต้องตัดให้มีรู นี่ อู้ เป็นผงเลย อ๋อ น่ากินมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ สาม สอง หนึ่ง เอ้ย เป็นเสียงเลย อืม แปลกมากเลยอะ โอ้โห ใส่น้ำมันไปแล้วไม่ใช่ อืม เป็นกลิ่น watermelon เนาะ แตงโมเนี่ย โอ้ปอแปะมากเลยอ่ะ อันนี้ห้ามกลืนนะคะ เดี๋ยวมันติดคอ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ กินทีนึงซองนึงต้องหมดนะคะ อืม หมดแล้ว อืม ยังมีเศษอยู่ข้างใน อร่อยมากเลยอ่ะ อ่ะนะคะ มาดูรสต่อไปกันไหม อ่ะนะคะ อ่ะรสนี้เป็น พีช นะคะ อืม ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ นี่ วู้ Striking Popping Candy นะคะ อ่ะ ไปตัดกันดีกว่า อ่ะ มาดู มาดู ตัด ชึบ อันนี้ต้องใช้กรรไกรตัดนะคะ ใช้กรรไกรต้องระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวมือหายอดกินขนมเลย ใช้มือกินขนมนะคะ อ่ะ อู้นี่ อันนี้ไม่ต้องใช้กรรไกรก็ได้นะคะ เขามีที่ฉีกตรงนี้ ว้าว นี่ น่ากินมากเลยไหมอ่ะ เดี๋ยวเราไปตัดกันเลยนะคะ ตัดอีกแล้ว ใช้กรรไกรทุกรสเลยนะคะ อ่ะ อะไรนะคะ เป็นวิธีการกินขนม อุ้ย ฟุ้งเลย อู้ สีชมพูเหมือนกันเลยอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวกินดูเลยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ว้าว ผู้ชมอยากกินเลยใช่ไหมคะ นี่ น่ากินไหม โอ้ ลองกินกัน อุ้ย กลิ่นหอมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองกินกันดีกว่า เจ็บลิ้น อืม อืม เสียงดังมากเลยอ่ะ หมดแล้วนะ <laughs> เออ ต่อค่ะ อืม แปลกมากอ่ะ ใครจะเคี้ยวก็ได้นะคะ อืม แปลกมากเลยอ่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้น่าจะเป็น lollipop เนาะ เห็นอันนี้แล้วมันเขียนด้วย lollipop with topping candy อ่า ต้องเขย่าด้วยเหรอ อ๋อ เขย่าซองนะคะ เนี่ยค่ะ เขาบอกข้างหลังอีกทีข้างหลัง อ่าแล้วไงต่อ อ๋อ แกะ อ๋อ แล้วก็จุ่ม อ่ะนะคะ โอเค อ่า ลืมกรรไกรนะคะ รสอันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ อ่า เห็นไหม จะโกหกนะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปตัดกันเลยดีกว่า ปึ๊บ ตัดโค้งอีกแล้ว อ้าว นะคะ อ้าว ไม่มีรู เอาใหม่ โอเค ตัดได้ชุบชับชุบชับทันใจเลยนะเนี่ย อุ้ย อันนี้จับผิดด้าน อุ้ย เป็นนี่ อ๋อ มีผง นี่ค่ะ เป็นผงอ่ะ มันเหมือนเป็นผงอ่ะ ค่ะ หกเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปจุ่มกันเลยนะคะ นี่ เป็นรสสตรอเบอรี่ทั้งสองอันเลย จุ่มลงไปนะคะ พลิกด้านด้วย อ่ะ ทำไม่ได้แค่นี้ <laughs> อ่ะ นี่นะคะ อุ้ย กลัวจะหก อ่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม อืม อร่อย อืม หูผงเขาให้มาเยอะมากเลยนะเนี่ย อืม ใครใครที่อยากให้มันปอแปะเยอะๆก็ต้องจุ่มเยอะๆนะคะ ไปสิ ล้วงเข้าไปเยอะๆนะคะ ว้าว อืม เยอะน่าดูเลยนะคะเนี่ย อ่ะก็วันนี้นะคะ เราหมดแล้วนะคะ อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะกินขนมเสร็จ ติดไม้ติดมือไปหมดเลยนะคะอ่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ เราขอลาไปก่อนแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ MilinzaTV ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ